สนับสนุนโดยโรซ่าพร้อมกับข้าวพร้อมอร่อยง่ายมาก
ครับหลังจากที่เราไปทำความรู้จักกับตัวน้ำมันหมูกันมาพอสมควรแล้วเมนูวันนี้ที่ผมจะมาทำนั่นคือเป็นตัวเบอร์เกอร์หมูนั่นเองตอนนี้เรามาเริ่มลงมือทำอาหารโดยใช้น้ำมันหมูกันเลยดีกว่าครับ ครับขั้นแรกเนี่ยเราก็ต้องนำมันหมูอนามัย CP มาเจียวออกมาก่อนเพื่อได้น้ำมันซึ่งอันนี้สะดวกมากครับผมเราแค่เปิดถุงเราก็ สามารถตักใส่ได้เลยนะครับผมถ้าท่านผู้ชมคิดดูเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยถ้าคุณยายเราเนี่ยต้องการทำข้าวทีเนี่ยต้องเอามันหมูเนี่ยมาเจียวนานมากอันนี้แป๊บเดียวครับละลายแล้วสามารถใช้ได้เลยทันทีนะครับผมกลิ่นเนี่ยเริ่มหอมมาตอนนี้ เห็นไหมครับผมในการทำน้ำมันหมูเนี่ยง่ายมากแค่เอามันหมูอนามัยเนี่ยมาเจียวนะครับผมเรียบร้อยแล้วเราก็แค่ครับผมปิดซิปล็อก ให้มันหนานะครับผม แล้วก็นำเข้าไปในช่องแช่แข็งเก็บไว้ใช้ได้ครั้งหน้าครับผมข้อดีก็คือเราสามารถแบ่งมาใช้ได้ทีละส่วนน้อยครับผมจะทำให้น้ำมันหมูของเราเนี่ยไม่เหม็นหืนด้วยนะครับผมมันหมูตัวเนี้ยนะผมเขาทำมาจากธรรมชาติ 100% เลยไม่ผ่านกระบวนการวิธีการทางเคมีใดๆเลยนะครับผมแต่ผมคิดว่าน้ำมันหมูเนี่ยเป็นน้ำมันทางเลือกใหม่เพื่อสุขภาพเพราะว่าเขาไม่มี trans fat หรือว่าไขมันทรานส์นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวนี้เป็นผลเสียต่อร่างกายมากเลยตอนนี้เดี๋ยวผมจะเริ่มนำตัวเนี้ยมาทำอาหารแล้วเดี๋ยวผมขอโยกกระทะก่อนเอาละครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะแบ่งน้ำมันจากตัวนี้มาสักช้อนหนึ่งเพื่อเอามาผัดหอมแล้วผมตัวนี้เราก็ตั้งไว้เพื่อทอดหัวหอมตอนจบนี่ผมขอแบ่งน้ำมันก่อน นำหัวหอมครับผมมา หั่นเป็นลูกเต๋านะครับ กระเทียมสักประมาณ 2-3 ขีดแล้วกัน ซึ่งข้อดีอีกหนึ่งอย่างของน้ำมันหมูนี่คือกลิ่นนะครับผมกลิ่นเขาหอมมาตั้งแต่ตอนผัดตอนแรกเลยเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำตัวหมูแล้วเนื้อหมู โอเคแล้วเราตามด้วยหัวหอมเลยครับ เราตามด้วยเกลือสักนิดนึง ใส่ไวน์ลงไปสักนิดนึงนะผม เราให้ตัวหอมเย็นๆลงสักนิดหนึ่งเราค่อยมาผสมกับหมูนะครับผมในหมูเราก็ปกติครับใส่เครื่องไป พริกไทยสักนิดนึงนะครับผม แล้วเราก็ตัวหอมเนี่ยเราใส่ลงไปเลยนะครับผม ตัวเนยสดนะครับผมสักนิดนึงแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นี้ก็คือตัว herb ทั้งหลายแต่วันนี้ผมจะใช้ออริกาโน่นะครับผมทาสักนิดนึง แล้วก็เศษสักหน่อยนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัว tarragon แล้วก็โรสแมรี่สักนิดนึงนะครับผมโรสแมรี่เราก็ซอยให้ละเอียดเลยครับผม ใส่ลงไปเลย ในการสับ herb เนี่ยหรือในการสับพวกสมุนไพรเครื่องเทศเนี่ยให้เรานำตัว herb ที่แข็งเนี่ยสับด้วยกันแล้วก็ตัวที่นิ่มๆเนี่ยสับพร้อมกันนะผม ถ้าเกิดเอานิ่มมาสับกับแข็งเนี่ยส่วนมากตัวที่แข็งจะไม่ค่อยละเอียดสักเท่าไหร่นะครับ งั้นเราให้เราแยกกัน นะครับนี่ก็ใส่ลงไปเลยครับ เอาละ อันนี้ก็เราก็ใช้มือนะครับผมในการผสม ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะเหลือทอดหัวหอมทอดนะครับผมหัวหอมทอดนี่ง่ายๆเราแค่ใส่แป้งเฉยๆของแป้งสาลีธรรมดาทั่วไปเนี่ย โอเคตอนนี้น้ำมันก็ร้อนได้ที่เลย แค่ตอนทอดเนี่ยเราก็ได้กลิ่นหอมของตัวน้ำมันหมูครับผมขึ้นมาแล้ว ตัวนี้ในการทอดหัวหอมตัวนี้เราต้องใช้เวลาทอดสักเล็กน้อยครับผมเพื่อให้กรอบถึงข้างในเลย เอาละเดี๋ยวผมจะตัดผมเป็นคนที่ชอบใช้มัฟฟินในการทำเบอร์เกอร์มากครับผมไม่รู้เป็นอะไรผมชอบมัฟฟินมากกว่าแป้งเบอร์เกอร์ด้วยซ้ำ แล้วเราก็ใช้น้ำมันนะผมเมื่อกี้น้ำมันหมูเมื่อกี้สักนิดนึงนะผมมาใส่ลงไปหน่อยทอดเบอร์เกอร์ครับผม ปั้นเบอร์เกอร์ก่อน แล้วก็ลงไป เบอร์เกอร์ลงเลยครับผม เอาละครับผมทีนี้เราก็แปะไว้ เข้าตู้เย็นไว้เก็บไปได้สัก 2-3 วัน นี่เราเอาตัวชีสเนี่ยมาหั่นไว้เตรียมโปะหน้า นี่จะเป็นเชดดาร์ชีสธรรมดาครับทั่วไปเลย ว้าว ดูสีสันครับสวยงามแน่นอน โอเคเดี๋ยวเราเอาขนมปังเนี่ย มาย่างสักนิดนึง เอาละเบอร์เกอร์ขนมปังมารอไว้ก่อนเลยครับผม โอเค แล้วบางคนถ้าเกิดอยากใส่ตรงมัสตาร์ดก็สามารถใส่ได้ผมจะเป็น grain มัสตาร์ด เป็นดีจองเป็นอะไรเราสามารถใส่ได้หมดเลยผมขอใส่เป็น grain มัสตาร์ดแล้วกัน ตอนนี้กลิ่นเริ่มหอมแล้วผมเพราะว่าเราใช้น้ำมันหมูในการทอดแล้วก็ตัวหมูสับเองก็มีน้ำมันอยู่แล้วครับผม ทำให้รสชาติทุกอย่างเนี่ยอร่อยยิ่งขึ้นแล้วก็หอมยิ่งขึ้นนะครับผม แต่ตอนนี้ก็ทุกอย่างใกล้ได้แล้ว มาผักสักเล็กน้อยครับผมสักอันหนึ่ง โอเคแล้วผมจะมีอันนึงผมจะใส่หอมทอดธรรมดาเล็กๆไว้ข้างล่างนะครับผม สักเล็กน้อย ตามด้วยมะเขือเทศสักเล็กนึง โอเคใกล้สุกแล้ว ชีสนี่วางข้างบนนี้นะครับผม แล้วเราก็หาฝาสักฝาหนึ่งก็ได้ครับผมตีไปเลย อันนี้อันแรกนี่เรียบร้อยแล้ว ครับตอนนี้ก็ชีสเราละลายแล้วแต่ใช้เวลาสักเล็กน้อยครับผมเพื่อเนี่ยเขาเคลือบตัวหมูเราเลยงั้นเรานี่ครับผม เอาละแล้วก็นี่ครับผม นี่เราอาจจะยังไม่ต้องใส่หัวหอมอาจจะเป็นแค่ชีสเฉยๆก็ได้ เอาละครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ท่านผู้ชมเนี่ยผมคิดว่าคงคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับผมนั่นก็คือเบอร์เกอร์หมูผมได้ใช้น้ำมันหมูในการทำซึ่งอย่างแรกเลยที่ผมได้รับนั่นคือกลิ่นหอมก่อนเลยตอนนี้เราจะมาลองดูคิดว่าตัวหัวหอมที่ทอดจากน้ำมันหมูเนี่ยกรอบแล้วก็หอมขนาดไหน เอาละครับผมคิดว่าในการใช้น้ำมันหมูเนี่ยในการทำอาหารเนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากไม่น่าทำไมถึงสมัยก่อนเนี่ยปู่ย่าตายายเราถึงชอบใช้ถ้าท่านผู้ชมอยากรู้ว่ามันกลิ่นหอมขนาดไหนเนี่ยลองทำดูผมคิดว่า เราสามารถใช้ทั้งผัดใช้ทั้งทอดได้เลยผมแทนทุกอย่างได้หมดแล้วก็จะมีรสชาติอาหารที่หอมยิ่งขึ้นนะครับผมเอาละครับส่วนช่วงหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยออกไปหาความรู้เพิ่มเติมข้างนอกครับสักครู่เดียว